โรคหัวใจเป็นหนึ่งปัจจัยนะครับหรือว่าเป็นหนึ่งโรคที่ทำให้คนเนี่ยเสียชีวิต มากที่สุดในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นโรค1 ใน 3 เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของอาการนะครับที่บ่งบอกว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงหรือมีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจนะครับผมหมอหยกทีวีนะครับสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับ เรามีโอกาสนะครับได้มาพูดคุยกันนะครับอีกหนึ่งไลฟ์ดีๆนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมแนะนำตัวนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเรานะครับเพื่อมาคุยข้อมูลในวันนี้นะครับข้อมูลในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของ โรคหัวใจนะครับว่า อาการนะครับที่จะแสดงนะครับหรือบ่งบอกว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงนะครับที่เราเป็นโรคหัวใจเนี่ย มีอาการอะไรบ้างนะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสนะครับนำข้อมูลนะครับหรือนำความรู้ตรงนี้นะครับไปปรับนะครับไปปรับใช้นะแล้วก็ไปสังเกตการตัวเราเองนะครับหรือว่าคนที่เรารักที่อยู่ที่บ้านนะครับถ้าเกิดเขาบ่นนะครับหรือว่ามีอาการแบบนี้นะครับเราก็สามารถนะครับที่จะ ลองประเมินนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการดูแลนะครับข้อมูลหรือสุขภาพต่างๆให้เขาได้นะครับแล้วก็จะได้วางแผนในเรื่องของการรักษาที่ถูกต้องนะครับเพราะหลายคนมากเลยนะครับเวลาที่ เป็นโรคหัวใจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็น เฉียบพลันนะครับหรือว่าเป็นโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีอาการนำต่างๆนะครับที่ทำให้บ่งบอกว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงนะครับหรือมีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันใน6อาการนี้นะครับเพื่อจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เอาข้อมูลตรงนี้นะครับไปปฏิบัติแล้วก็ไปดูแลสุขภาพของตัวเองและไปเฝ้าระวังตัวเองกับคนที่เรารักนะครับโอเคนะครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นประโยชน์เป็นข้อมูลนะครับดีๆอีกหนึ่งข้อมูลที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ก็กลัวเรื่องนี้อยู่นะครับเพราะ โรคหัวใจเนี่ยถือว่าเป็น1ใน3นะครับโรคที่ ฆ่าชีวิตคนไทยเนี่ยสูงที่สุดตอนนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับในอาการนะครับต่างๆว่าอาการเหล่านี้คือผมต้องคุยก่อนว่าอาการเหล่านี้ที่ผมกำลังจะบอกทั้งหมด6อาการนะครับเป็นอาการที่เป็นอาการใหม่สำหรับร่างกายของเราโดยที่เราไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนแต่ช่วงพักหลังนะครับเรามีอาการแบบนี้และมีอาการแบบนี้บ่อยขึ้นนั่นแสดงว่ามีโอกาสหรือมีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจเราควรจะ ไปหาคุณหมอเฉพาะทางนะครับหรือว่ามีโอกาสก็คือไปตรวจสุขภาพไปตรวจดูค่าเลือดซิเป็นยังไงนะครับไปปรึกษาคุณหมอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจดูซิว่าเรามีอาการแบบนี้เนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงไหมนะครับหรือว่าต้องมีการตรวจ อะไรเพิ่มเติมในร่างกายของเราบ้างนะครับแต่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องสังเกตตัวเราเองก่อนนะครับก็คือ6อาการนี้นะครับอาการที่1ครับ อาการที่1นะครับ มีภาวะอาการที่เกิดขึ้นในร่างกายผิดปกติโดยเราเหนื่อยง่ายผิดปกตินะครับเราเหนื่อยง่ายผิดปกติทั้งที่เราปรับพฤติกรรมการนอนแล้วนะครับเรานอนพักผ่อนที่เพียงพอนะครับเรามี ในส่วนของภาวะการพักผ่อน ไม่ได้ออกแรงหนักนะครับแต่มีอาการเหนื่อยกว่าปกตินะครับ นี่เป็นหนึ่งอาการแรกนะครับอาการแรกให้เราสังเกตการของตัวเองถ้าเราเป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับ นั่นคือเราอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจก็ได้นะครับใครที่ปกติแล้วนะครับไม่เหนื่อยไม่เพลียง่ายนะครับแต่พอสักพักหนึ่งนะครับจนมาเป็น มาระยะหนึ่งเนี่ยรู้สึกมีการเหนื่อยง่ายเพลียง่ายนะครับทั้งที่เรานอนหลับพักผ่อนเพียงพอทั้งที่เราไม่ออกแรงหนักนะครับนี่ก็ให้เรา เฝ้าระวังตัวเราเองนะครับ อาการที่2นะครับอาการที่2ที่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะบ่งชี้นะครับก็คือเรามีภาวะในเรื่องของการหายใจสั้นลงนะครับคือการหายใจสั้นลงนะครับใครที่มีภาวะนี้โดยการที่เราอาจจะทำกิจกรรมโอเคการหายใจสั้นเนี่ยบางทีเราออกกำลังกายหรือเราออกแรงหนักๆเนี่ยนะครับและร่างกายเนี่ยต้องการออกซิเจนไปเลี้ยง อย่างรวดเร็วเนี่ยก็จะทำให้เราหายใจแบบถี่ขึ้นนะครับแล้วก็บางคนก็หายใจมีโอกาสหายใจสั้นลงบ้างนะครับแต่ให้เราสังเกตอาการว่าในกิจกรรมเดิมๆในการที่เราทำกิจกรรมเดิมๆนะครับไม่ว่าจะออกแรงนะครับไม่ว่าจะเดินไม่ว่าจะวิ่งหรืออะไรก็ตามนะครับ และ ยังเป็นกิจกรรมที่เราทำโดยปกติเนี่ยแต่เรามีภาวะของการหายใจสั้นลงนะครับมีการหายใจที่ เขาเรียกว่า คือสั้นลงอยู่บ่อยๆนะครับแล้วสั้นลงกว่าปกตินี่เป็นภาวะหนึ่งที่อาจจะบอกว่าเรามีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจได้นะครับอาการต่อมานะครับอาการที่3นะครับ วันนี้เราจะไลฟ์กันไม่ยาวมากนะครับใน6อาการนี้เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับรู้ข้อมูลเพื่อเอาไปดูแลตัวเองนะครับมาถึงอาการที่3นะครับสำหรับอาการที่3เนี่ย คือนะครับใครที่มีอาการแบบนี้ครับมีอาการปวดบริเวณกรามครับ หนึ่งนะปวดบริเวณกรามนะครับบริเวณคอนะครับบริเวณ บ่านะครับแล้วก็บริเวณหัวไหล่นะครับรวมถึงบริเวณต้นแขนนะครับช่วงบนนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าเรามีอาการปวดแบบนี้นะครับโดยที่เราไม่ได้รับการบาดเจ็บโดยที่เราไม่ได้ไปออกแรงหนักโดยที่เราไม่ได้ไปออกกำลังกายแบบผิดท่านะครับหรือว่าไปยกของหนักแบบผิดท่า และมีอาการในเรื่องของการปวดคอปวดบ่าปวดไหล่นะครับหรือแม้แต่ปวดบริเวณกรามของตัวเองนะครับต้นแขนช่วงบนนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งภาวะถ้าเราเป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับมีอาการปวดบ่อยๆมีอาการเมื่อยบ่อยๆนะครับพวกนี้ทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นหนึ่งสภาวะนะครับที่จะบ่งบอกว่าคุณมีโอกาสในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้นะครับโดยที่ไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อนโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรที่ออกแรงผิดปกติโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดท่านะครับแล้วก็ไม่เกิดการบาดเจ็บไม่ล้มกระแทกไม่อะไรแต่มีภาวะปวดแบบนี้นะครับแล้วคนที่มีภาวะสัญญาณที่ค่อนข้างเยอะหรือหนักเนี่ยก็อาจจะมีโอกาส มีอาการในเรื่องของการเจ็บหน้าอก เจ็บหน้าอกนะครับแน่นหน้าอกมีอาการหนักตื้อๆบริเวณหน้าอกหรือ รู้สึกว่ามีของหนักทับบริเวณหน้าอกแล้วก็หายใจไม่อิ่มเป็นระยะเวลานานๆอันเนี้ยควรจะต้อง ไปปรึกษาคุณหมอนะครับในเรื่องของดูว่าตัวเองเนี่ยมีปัจจัยเสี่ยงหรือจะเป็นโรคหัวใจไหมนะครับหรือว่ามีภาวะหัวใจขาดเลือดหรือเปล่านะครับหรือเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอไหมนะครับนี่คืออาการที่3นะครับใครฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับเข้าใจนะครับเบื้องต้น3อาการแล้วนะครับพิมพ์เลข3ลงมานะครับพิมพ์เลข3นะครับเรารู้แล้วว่า3อาการที่ บ่งชี้ให้รู้ว่าเราอาจจะมีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจได้เนี่ยมีอาการยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับต่อมาเลยนะครับอาการที่4ครับอาการที่4คนที่มีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจเนี่ยนะครับมักจะมีอาการแบบนี้ครับ มีอาการคลื่นไส้อาเจียน โดยไม่ทราบสาเหตุ มีอาการผะอืดผะอมนะครับอยากอาเจียนคลื่นไส้อาเจียนโดยไม่ทราบสาเหตุแม้ว่าเราไม่ได้ทานอาหารผิดปกติเลยนะครับไม่ได้ไปทานของแสลงเลยไม่ได้ไปทานอาหารที่ไม่สะอาดไม่ได้ไปทานอาหารอะไรที่ผิดปกตินะครับแต่มีอาการในเรื่องของคลื่นไส้อาเจียนนะครับ บ่อยๆนะครับหรือว่ามีอาการคลื่นไส้อาเจียนโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งอาการนะครับที่มีโอกาสที่จะบอกว่าเราเป็นโรคหัวใจได้นะครับอาการต่อมาครับอาการที่5เรามาถึงอาการที่5แล้วนะครับอาการที่5เนี่ยบางคนจะมีอาการแบบนี้ครับมีการปวดแน่นๆนะครับปวดตื้อนะครับหรือว่าปวดหนักๆนะครับ รู้สึก ปวดแบบไม่สบายอ่ะปวดรำคาญบริเวณ ช่องท้องนะครับโดยเฉพาะท้องด้านบนนะครับท้องด้านบนที่ติดกับลิ้นปี่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งบางคนก็คิดว่าตัวเองเป็นโรคกระเพาะนะครับแต่คือเราก็ต้องสังเกตการตัวเองนะว่าเราเป็นโรคกระเพาะไหมนะครับหรือเรามีปัญหาในเรื่องของ กระเพาะอาหารแผลในกระเพาะอาหารหรือเปล่านะครับแต่ส่วนใหญ่คนที่เป็นโรคกระเพาะเนี่ยจะปวดแบบ ปวดแสบปวดร้อนน่ะแต่นี่คือมันจะปวดแบบแน่นๆนะครับตื้อๆนะครับบริเวณที่ ท้องด้านบนนะครับถ้ามีอาการแบบนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาการที่จะบ่งบอกว่าเรามีโอกาสในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจได้นะครับ อาการต่อมานะครับอาการที่6นะครับอาการสุดท้ายนะครับก็คือเรามีภาวะในเรื่องของการ มึนงงง่ายนะครับแล้วก็มีอาการในเรื่องของ เหงื่อออกง่ายผิดปกตินะครับใครที่มีอาการเหงื่อออกง่ายผิด ปกติโดยที่เราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน อยู่ในที่เย็นเหงื่อก็ออกนะครับหรือ อยู่ใน สภาวะปกติเหงื่อก็ออกง่ายนะครับหรือว่าอยู่ในสภาวะที่เหงื่อต้องออกอยู่แล้วนะครับแต่เหงื่อออกมากกว่าปกติที่เคยเป็นมานะครับเช่นบางทีบางคนอยู่ในอากาศร้อนเหงื่อออกอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่เหงื่อออกแบบโอ้โหโชกตัวเลยแล้วเหงื่อออกง่ายมากนะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุโดยไม่มีเหตุผล กลุ่มเหล่านี้ครับมีโอกาสในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจที่ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นคือบางคนเนี่ยนั่งอยู่ในห้องแอร์ ก็มีอาการในเรื่องของเหมือนกับ มีอุณหภูมิในร่างกายนะครับขึ้นมาแล้วก็มีเหงื่อออก หรือว่านั่งอยู่ในที่เย็นไม่มีอุณหภูมิในร่างกายขึ้นมาอุณหภูมิปกตินี่แหละแล้วเรารู้สึกเย็นสบายเลยแต่มีเหงื่อออกในตามขาหนีบตามแขนขาตามฝ่ามือนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาการที่เราจะต้องสังเกตตัวเองนะครับเพราะฉะนั้น6อาการนี้นะครับที่ผมพูดไปทั้งหมดนะครับเป็นอาการเหมือนเป็นอาการธรรมดาธรรมดา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า6อาการนี้เกิดขึ้นจากภาวะที่ไม่ทราบสาเหตุ เราไม่ได้ไปทำอะไรผิดปกติผิดแผกแปลกไปแต่อาการเหล่านี้เกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะครับนั่นแสดงว่าคุณมีโอกาสหรือมีปัจจัยเสี่ยงในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจนะครับถ้าเรามีอาการ6อาการอย่างนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วเป็นซ้ำๆบ่อยๆนะครับแล้วก็เป็นอยู่เป็นประจำนะครับจากไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วเป็นหรือคนที่เรารู้จักคนที่เรารักนะครับอยู่ในครอบครัวของเราอยู่ที่บ้านของเราและมีอาการแบบนี้นะครับ เราควรจะวางแผนนะครับไปตรวจสุขภาพไปปรึกษาคุณหมอนะครับในด้านของเรื่องของโรคหัวใจนะครับเพื่อจะได้ดูแลอย่างทันท่วงทีนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า โรคหัวใจเป็นปัจจัยเสี่ยงเป็นปัจจัยในเรื่องของการทำให้คนไทยเนี่ยเสียชีวิตเนี่ย ติด1ใน3ของ โรคเรื้อรังนะครับที่คนเสียชีวิตมากที่สุดนะตอนนี้หรือคนที่เป็นมากที่สุดและอุบัติการหรือว่าการเกิดโรคต่างๆนะครับโดยเฉพาะโรคหัวใจเนี่ย คนที่อายุน้อยนะครับสามารถเป็นได้ง่ายขึ้นด้วยณปัจจุบันเนื่องจากในเรื่องของการรับประทานอาหารต่างๆที่ไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าไม่มี balance nutrition หรืออาหารไม่สมดุลการทานอาหารบางอย่างมากเกินไปนะครับและอาหารที่มีประโยชน์น้อยเกินไปสิ่งที่มากเกินไปยกตัวอย่างเช่นนะครับพวกอาหารแปรรูปโดยเฉพาะแป้งแปรรูปแป้งข้าวน้ำตาลต่างๆนะครับหรือเนื้อสัตว์แปรรูปพวกนี้นะครับที่เข้าไปในร่างกายแล้วส่งเสริมให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภาวะในเรื่องของเขาเรียกว่าโภชนาการเกินนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่ติดตาม Fanpage ผมอยู่นะครับจะเห็นผมเอาข้อมูลเนี่ย หนึ่งนะครับเพิ่งขึ้นไปเพิ่งโพสต์ขึ้นไปวัน2วันนี้เองนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยมีงานวิจัยนะครับที่มีการรายงานคนเป็นโรคหัวใจมีการเก็บสถิติทั้งหมดนะครับ คนที่ทานอาหารคาร์โบไฮเดรตสูงนะครับร่วมกับ อาหารที่มีไขมันสูงพร้อมกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มอาหาร2อันนี้อยู่ในกลุ่มอาหารที่เป็นจังฟู้ดอาหารแปรรูปทั้งหมดที่ขายอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารคนกลุ่มนี้จะมีปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจได้มากกว่าคนปกติ เพราะฉะนั้นวันนี้เราควรจะหลีกเลี่ยงครับในเรื่องของการทานอาหารที่ไม่ดีเหล่านี้นะครับกลับมาทำในส่วนของการดูแลสุขภาพที่ถูกต้องออกมาออกกำลังกายทำสภาวะจิตใจต่างๆเนี่ยให้ดีนะครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วใครที่มี6อาการที่ผมบอกไปเบื้องต้นตั้งแต่ต้นไลฟ์ใครที่เพิ่งเข้ามาไลฟ์ตอนนี้นะครับสามารถนะครับย้อนกลับไปดูได้ตั้งแต่ต้นไลฟ์นะครับว่า6อาการนั้นคืออะไรบ้างนะครับถ้าเรามี6อาการนี้โดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วผิดปกตินะครับ ไม่เคยเป็นมาก่อนแล้วเป็นนะครับมีโอกาสที่ท่านอาจจะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจได้นะครับเพราะฉะนั้นคือจะได้วางแผนในเรื่องของการดูแลสุขภาพอย่างถูกต้องครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะครับแล้วก็ได้ดูข้อมูลตรงนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามหมอหยกทีวีนะครับแล้วก็ฝากติดตามในส่วนของช่อง Channel หมอหยกทีวีนะครับใน YouTube Channel นะครับอยู่ในช่อง YouTube นะครับและผมก็จะมีโอกาสนะครับแล้วก็มีในส่วนข้อมูลดีๆนะครับเอามาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับได้ฟังในไลฟ์ถัดๆไปครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับห่างไกลโรคหัวใจครับสวัสดีครับ